ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเอง ผมอันนี้เออคือผมไม่ใช่อันนี้นะครับ Noob เจ เอ เก้าสี่ตัว คือผมมีชื่อว่า ซี จี จี เอช เจ็ดแปด นะ เพราะว่าเอ่ออะไรนะ เกี่ยวกับรหัส Noob เจ เอ อ่ะของผมอ่ะมันเข้าไม่ได้ ผมก็เลย อดเล่นไปอ่ะ ผมผมว่าอันนั้นอ่ะ ที่จริงผมจะอัดคลิปนะแต่ผมไม่อันนี้นะตั้งแต่รหัส Noob เจ เอ หายไปผมก็ไม่มี ผมก็ไม่มีกระจิตใจจะลงคลิปเลย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกขี้เกียจ จำไว้นะผมขี้เกียจเออกูขี้เกียจนั่นแหละเออดี คือผมอะ จะมาสอนฟาร์มอันนี้ครับฟาร์มตังในแบบ The Noob Experiment เออใช่ไหมวะกูพูดถูกไหมวะเออถูกแหละ นะอายทุกคนนะ เริ่มแรกมาคุณจะได้กลายเป็น noob ใช่ไหมเออทุกคนก็เป็น noob อยู่แล้วไม่ว่าตอนเริ่มเกมอะเออ บางคนก็อาจจะเติมนะแต่ผมไม่เติมเพราะผมไม่มีตังค์ นี่แล้วมาทุกคนก็น่าจะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะรอสักครู่นะผมขอเสกลูกน้องก่อนอุ้ย แม่ง แม่งบั๊ก เฮ้ยงั้นรอรอผมก่อนสักครู่ผมขอไปแก้อย่างสักอย่างโอเค คือผมไปแก้มาละอาจจะได้มั้ง เดี๋ยวผมลองเช็คก่อน โอเคได้แล้ว ที่ผมอยากจะบอกก็คือ คืออะไรวะลืม ก็คือเริ่มแรกมาคุณจะได้สู้กับอะไรนะ เนี่ยไอพวก Experiment Noob หนึ่งล้านสามแสนตัว เนี่ยคุณจะได้สู้กับพวกนี้ใช่ไหมคุณก็สู้กับมันไปเรื่อยจนกว่าคุณจะได้ คุณจะได้เนี่ยนายเกตสุดหล่อเท่มาที่มีลำโพงของเขาลำโพงสุดดึงดูด ดึงดูดตาใจ ดึงดูดให้ตายเร็วๆไม่ใช่ นี่คุณก็สู้กับมันไปเรื่อย แล้วถ้าถ้าแล้วถ้าสมมุติคุณได้เกตมาแล้ว คุณก็ คุณก็สู้กับพวกนี้ไปนั่นแหละจนกว่า จะเก็บตังค์ซื้อเฮ้ยเมียจะตาย โอ้โหผมประมาท ผมไม่น่าประมาทพวกนี้เลยมันตึงเกินแล้วกูแปลงร่างเป็นตัวอื่นไม่ได้เดี๋ยวกูจะตายแล้ว อันนี้อาจจะสอนไม่ค่อยดีหน่อยนะครับเพราะ เพราะกูเพราะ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 ผมก็สอนไม่ค่อยเป็นอ่ะ เพราะผมเพิ่งกลับมาทำคลิปได้ก็อันนี้ ก็งงๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวก็อันนี้กันแล้วกันนะ นี่พอคุณได้เกตมาแล้วใช่ไหม แล้วคุณก็ใส่เดียวกับไอ้พวกมอน มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะมีลำโพงที่มันตีเป็น เอ โอ อี อ่ะเออทุกทุกอย่างก็ตีเป็น เอ โอ อี หรือไม่ว่าตัวนี้ เออใช่นะ แล้วคุณก็เก็บตังค์ไปเรื่อยจนกว่าคุณจะได้ The Last Get หล่อเท่ ผมชอบท่าวิ่งเขามากเลยมันดูดี มีแต่ตาย แล้วคุณก็อันนี้นะ อันนี้น่าจะเก็บนานหน่อยเป็นชาติเลยเก็บเก็บจนกว่าคุณจะได้ Get Helicopter แล้วก็ไปซื้อ prototype แล้วก็นั่งฟาร์ม easy ยาวๆแล้วก็ปลดล็อกพวกนู้นพวกนี้ แต่ อันนี้นะครับผม นี่คุณคุณแนะนำให้มาซื้อตัวนี้นะครับ เพราะมันสามารถ solo medium ได้นะครับ แต่มันต้องใช้ skill issue นะครับ เพราะมันยาก แต่ผมก็สามารถโซโล่ได้ด้วยแค่ตัวนั้นตัวเดียว หรือว่าอาจจะใช้ Titan Gate มาช่วยด้วยก็ได้ มันเพราะมันยากมากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้ ถ้าคุณขี้เกียจฟาร์ม มาฟาร์มเอง ผมมีวิธีแก้ไขให้ทุกคน แต่มันอาจจะ มันก็ช้าเหมือนเดิมเลยสำหรับผมนะ แต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำอ่ะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดู และนี่ก็คือโหมด boss rush นะครับ คือโหมด boss rush นะครับ มันมีถึงยี่สิบ wave มันคือโหมดที่ดี <laughs> ใช่เลยวะ เออ มันคือโหมด boss rush นะครับ แล้วก็ ก็มันเป็นโหมดที่สามารถทำให้คุณได้ตังค์ได้ตั้งแต่ wave เจ็ดนะครับ หรือ wave อื่น ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ผมจะได้ตั้งแต่ wave เจ็ด แล้วคุณก็หาตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไปหาแอบ แอบตามตรงไหนก็ได้นะครับ เขาเพราะ boss rush ส่วนใหญ่เขาชอบไปเล่นต่อเล่นด่าน Crossroad กันนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออใช่ ผมก็ไม่รู้ คุณสามารถฟาร์มได้ตังค์เยอะมาก อาจจะเยอะอยู่ประมาณห้าพันมั้ง ได้น่าจะได้ประมาณห้าพันหรือก็ได้น้อยกว่านั้น ผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ เพราะผมใช้โหมด boss rush เป็นโหมดฟาร์มนะ เออสำหรับวันเนี้ยผมก็ไม่มีเลยละ เพราะผมก็เพิ่งมาทำคลิปอะกลับมาทำคลิปก็โง่ๆหน่อยอะนั่นแหละครับแค่นี้แหละครับ เจอกัน บ๊ายบาย